ดูแม่กิน
มะพร้าว
ไอ้อกเพียวคันพูด
มะพร้าว
มะพร้าว
Quite like. สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับครับ
ค่ะกลับมาพบกับกลับมาพบกับ
Baan Rai Turkey.
บันไดดูกี
อีกแล้วนะคะ
บันไดดูกี บันไดดูกี
แม่
ได้
Like.
ค่ะวันนี้นะคะเราจะให้เด็กๆนะคะ
<laughs>
กินผักนะคะว่าใครจะกินผักชนิดไหนได้นะคะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ผัก rocket นะคะอ้าวกินเลย ใครจะกินผัก rocket ได้อยู่อีทูไหนบอกรสชาติด้วย
This one will be good with lemon.
เลมอน
Yeah.
เป็นไงแม็กอร่อยไหมลูกอร่อยอร่อยไหมครับ
อือ อร่อยครับ
ผักโรคาของตุรกีก็จะมีรสเผ็ดแบบติดปลายลิ้นนิดนึงนะคะ เหมือนกินหัวไชเท้านะคะ เป็นความเผ็ดปลายลิ้นแบบนั้นนะคะ
Bak, gel bu, Matt.
อ่ะนั่งลง
เผ็ด
เผ็ด <laughs> ว่าบอกเผ็ด
Matt, ah. Al.
อ่ะไหนลองกินอีกรอบไหนลองกินอีกรอบอ่ะถ้ากินกับ
Uh,
เลมอนนะคะจะอร่อยกว่า
test, test better.
อืม
Mm. Mm.
อืมอร่อยกว่าเดิม
Bu daha güzel değil mi?
ต้องบีบเลมอน better เป็นไงแม็กรสชาติเป็นไงลูกเยี่ยม <laughs> ถ้าผักนะคะน้องไม่ปฏิเสธนะคะอ่ะต่อไปผักพาสลีย์ตุรกีพาสลีย์
ผักชีแกดี
Pasli gelmiş, pasli, pasli.
อ่ะบีบก่อนบีบมะนาวก่อนบีบมะนาวก่อนบีบมะนาวมาวางก่อน
Hı, dur limon sık bakalım limon. Hmm.
บีบมะนาวลดเพิ่มรสชาติลดความเผ็ดนิดนึงนะคะอืมเป็นไง
เออ
Hmm.
อืมหอม
อืม
โอเคไหมลูก
โอเค
ไลค์หรือไม่ไลค์ไหม
ไหน
ไลค์โอเคไลค์ไหมลูกโอเคผ่านนะคะอันนี้ก็คือเอาที่ยากๆมาให้กินก่อนนะคะ
Hı.
İnşallah soğan getirmez.
อ่าต่อไปต่อไปนะคะนี่ก็คือพริกหยวกนะคะ
Acı biber değildir inşallah.
<laughs>
Hmm.
เป็นไงลูก
Bakalım bir.
อร่อยไหมลูก
Hmm. ไม่เผ็ด
แต่ไม่อร่อย
เผ็ดไม่อร่อย
ไม่อร่อย
อันนี้เผ็ดไหมเผ็ดไหมลูก
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดนะคะเป็นพริกหยวกหวานตุรกีนะคะ
So not อร่อย
<laughs>
เผ็ดไม่อร่อย
อร่อย
อ่า
แต่แม่ชอบไหม
แม่ชอบไหม
แม่ชอบไหมครับ
ชอบ
ชอบครับลูก
อืม
ชอบครับ
อ่ะอย่าเพิ่งกินหมดดิเดี๋ยวอิ่มก่อน <laughs> อ่ะต่อไป
Bu ne ya? Şey mi bu? Is it Sizzler? Sizzler büfe. <laughs>
อันนี้นะคะเป็นผักอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็น ใจเย็น อันนี้ก็คือผักกะหล่ำปีนะคะกะหล่ำปีดิบนะคะอ่ากินเลย
Tamam.
ไหนแม่ลองกิน โอ้ พอลูกกินได้เลย อันนี้เฟิร์นกินไม่ได้นะคะเป็นกะหล่ำปีดิบเป็นไทรอยด์กินไม่ได้นะคะ
ทำไมช่วย
เป็นไง How is it?
Hı?
How is it?
Okay.
โอเค ดูแผนกินโอ้วิวคานเป็นไงให้กี่คะแนนลูกให้กี่คะแนน
อืม
ให้กี่คะแนน
มาดุย
แม่แม่ให้กี่คะแนนห้าคะแนนให้สามคะแนนเหรอลูกเออ
สิบ สิบ
ให้สิบคะแนนโอเค
ทุกคน we detox detox.
ดีท็อกซ์ <laughs> ดีท็อกซ์ กินผักเยอะๆ
Like a cow. Be, be, be.
อย่าเพิ่งอิ่มอย่าเพิ่งอิ่มมีอีก เป็นไง like หรือไม่ like โอเคพี่
รัก
พี่โอคาน like ไหมลูก
ครับ
like โอเคอ่ะต่อไป
รักครับ
like ค่ะ
Peçete versene. Hazır mısın?
ทุบ
Vay, bu ne?
หัวไชเท้า radish นะคะ
แบบนี้มันมันไม่ใช่
Anlayacağım.
ด้วย
Lemon. Lemon is very usable.
อื ม
Can use for everything.
พอบีบมะนาวบีบเลมอนแล้วอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าบ้านไหนลูกกินผักยากนะคะก็ให้พ่อแม่มานั่งกินให้ดูนะคะแล้วก็เด็กก็จะกินตามแบบพวกเรานะคะ เรากินแบบนี้มาตั้งแต่ลูกแบบ ลูกเกิดนะคะพอเขาเห็นนะเหมือนเขาอยากกินเขาก็กินตามเรานะคะ ต้องกินผักสดๆก่อนนะคะเริ่มจากผักสด ผักสดจะกินง่ายกว่าผักที่ต้มแล้ว <laughs> ในความคิดเฟิร์นนะคะ
Tukon, you see, today I didn't cook in home, so what she let us eat?
เย้
Grass.
Sebze.
ได้
You see the result.
เติมพออยู่ใช่อ่ะต่อไป ผัก green cos ผักสลัด
Oo, güzel güzel güzel.
ค่ะ
Ah marul. Hadi.
Not
Dal Mert dal. Dal. Ye.
Re imlao. Eat, eat too much.
อิ่มแล้วเห รอ
Hmm.
You will eat one bowl of rice salad.
Also I eat some bread.
โอ้ diet
Half bread. <laughs>
เอ้ย
Dietmiş. Sonra güzel yemek gelince diet yok.
Zaman yok.
ไง detox işte
No.
take out
Ah, abi.
จิ้มจิ้มจิ้มน้องจิ้มเลยว่า
คันจิ้มอยู่
อืม กินได้หมดบ้านนี้
Oğlum, babanızın kıymetini bilin, tamam mı? Bak, babanız yemek yapmadı, bak ananız size ne yediriyor.
โอคานโอคานจริงหรือไม่
Hmm.
จริงไหม
Ne yapardı? Kebaplar yapardı size, börekler açardı.
เออ
He.
แน่แน่
Mantı, mantı yapardı.
Hani mantı?
Bim'den hazır aldı frozen frozen and
Aynen.
Ne bileyim. Ben kendim açarım değil mi oğlum?
Yap tabii ben
Açamaz mıyım baba?
อาค่ะต่อไปนะคะโอ้หมดอย่างรวดเร็วเลยค่ะ
โอ้เดมัส
มะเขือเทศค่ะ
Bak bir açarsan.
อืม
Çok sıvı.
ไรไหม
Bak.
Aa.
เรื่องผักน้องไม่ปฏิเสธนะคะ
Hadi ye bir tane daha Okan. Ama bitiriyorum ben. Okan bitiriyor. Al bir tane çabuk. Çabuk Okan bitiriyor. Ha, aferin.
อื ม
Ha,
โอ้
aferin. Dur elini şuraya sıkalım.
เป็นไงลูก
Bak bak. Hemen gördün mü? Okan bitiriyor diye.
แยงแยง ไม่ให้โอคานกิน เดี๋ยวโอคานกินหมด โอ้โห รีบใส่ปากแล้ว
<laughs>
ค่ะต่อไปค่ะ
เป็นขยะเย็น
He.
เทโอแกเลย
โอ้แครอทค่ะ baby แครอทดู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 ความชอบใจ
อยากกินเบบี้เขียด
มันก็ baby ทุกอันแหละลูก สดมากเลยเพิ่งซื้อมาเมื่อวาน
ซื้อจากไหน มันไม่ซื้อจากไหนแครอท
ซื้อจากตลาดไงลูก หวานมาก แครอทตุรกีหวานมากๆเลยค่ะ
มันไม่มากินอยู่
คนตุรกีจะเอาวางข้างผลไม้แล้วก็กินนะคะ เพราะว่ามันเหมือนผลไม้มันหวาน
Yani
ไม่มีความเฝื่อนเผ็ดขมอะไรเลย
Tamam.
มีแต่ความหวานกรอบๆ ให้กี่คะแนนลูก ให้กี่คะแนน สิบคะแนน แม่ให้กี่คะแนนครับ สี่คะแนนเลยเหรอ อืม <laughs> กินอย่างอื่นบ้าง เดี๋ยวอิ่มก่อน อ่ะต่อไป ง่ายๆค่ะอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายมาก แตงกวานะคะ
ใช่ใช่
ลืมซื้อบรอกโคลี่มาอีกอย่างหนึ่งบรอกโคลี่ลืมเลยกินให้หมดปากก่อนลูก กินให้หมดปากก่อนในปากมีอะไรในปากมีอะไรโอ้โห ในปากมีอะไร โอ้โห เก่งเก่ง เป็นไงพี่โอคานแตงกวาให้กี่คะแนนลูก
สิบ
สิบอีกแล้วโอ้โห
อ่ะ ก็ อืม
อ๋อแมทก็สิบเหรอลูก
อีกชอบ
อ๋อ แมทก็สิบโอเคหมามีชอบแครอทมากเลยแครอทอร่อยมากเลยใช่ไหมลูก
ไม่ชอบแตงกวา
อู้อันนี้มีผักเบี้ยผักเบี้ยมาจากไหนเนี่ย ผักเบี้ย
Onu
อ่าต่อไป
บ๊ายบาย แย่ดิ
Hmm.
ต่อไปเป็นผลไม้นะคะผลไม
โอ้ย
้ ผลไม้เอาอะไรก่อนดี
มาจะเอานี่
อ่ะ
จะเอาแวตเตอร์
เอาแพรก่อนลูกแพร
Ben şunu yiyeyim ya.
มาจิ้มด้วย จิ้มโดมาเมส
<laughs> ดูมาเมส <laughs> เอาจิ้มน้ำมะเขือเทศ เอากินแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
มันจิ้มด้วยมือ
ก็อิ่มแล้ว อิ่มมาก
อิ่มมากเลยเหรอ <laughs> กินจนอิ่มเลย
อืม นาอยากมาไม่อิ่ม
มันไม่อิ่มเหรอลูก
อืม
ชอบมากเลยเนาะถ้าเป็นข้าวนี่ก็โอ้ยมามี่ป้อนมามี่อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ถ้าอันนี้ก็หูหยิบกินเองได้เลย
ดูอุนาเจส
Oyun oynayacağız.
ค่ะ ค่ะมาเล่นเกมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูรูปผลไม้นะคะแล้วให้สามหนุ่มทายนะคะว่าจะทายเป็นภาษาไทยถูกหรือเปล่านะคะ
<laughs>
อ่าพร้อมหรือยังครับ
พร้อมครับพร้อมครับมาไม่บ้าบ้ายังไม่บอก
หนึ่ง สอง สาม
ลิ้นจี่
นี่เจีย
ตอบตามเฉยเลย รู้ไหมคะ
Rambutan.
ภาษาไทย
Patata is e, konkai. <laughs>
มั่ว รู้ไหมลูกรู้ ไหม
Ulan Okan ben, ben bilmedim mi?
ลืม
รู้ไหมครับอะไรอะไรรู้ไหมหมดเวลา เงาะ
No.
งะงะ
อ่า ต่อไป
Anda you
ไม่ชนะยัง
you you ask very hard.
นามิ
ฮะ
มาจะนะดัง
ยังไม่ชนะลูก
จะนะ ยัง
Dem baba. Hadi bakalım şimdi ben bileceğim.
หนึ่ง
Bak geliyor geliyor bak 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 geliyor.
หนึ่งสองสาม
Lemon.
เอาไทย
ยัง
Dayı.
เรียนนะ
lemon green
Lemon green.
ภาษาไทย
Ee,
วิน
ภาษาไทย e,
พี่โอคันไม่รู้เหรอลูก
lime.
ลายโนภาษาอังกฤษไม่ใช่
มาไม่ให้มาแต่
เลมอนก็เลมอนสิ
เลมอน
ไม่ใช่ลูก อันนี้เขาเรียกว่ามะนาว
มานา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 
มะนาว มะนาวไม่
เอามะนาวมะนาว
มะนาว
<laughs> Bana.
มะนาว มะนาว
<laughs>
หนึ่งสองสาม
Tamam geldi.
ละมังโกสตีน
ภาษาไทย ไม่มีใครรู้เลยเนี่ย โอ้สามคำแล้วเนี่ยไม่มีใคร รู้
One two
วันทู <laughs> ยอมแพ้ยัง
ยำแพะ
ยอมแพ้ <laughs> เขาเรียกว่า มังคุดไหนพูดสิ
มังคุด
Mankut.
มังคุด
มังคุด
เออ มังคุดหนึ่งสองสาม
ลำใหญ่
ไอพี่โอคานรู้ อันนี้เรียกว่าอะไรลูก
ยำใหญ่
<laughs> พูดตาม <laughs> พูดตามโอ้ยป้าป้าไม่รู้เลยสักอย่างค่ะทุกคน หนึ่งสองสาม
พาพาย
ภาษาไทย ภาษาไทย
พาเอาพู
ภาษาไทย
พาเอา
เรียกว่าอะไรลูก
พาเอาพูพาเอาพู
ไอ้ทุกคนไม่มีใครรู้เลยค่ะ ตกภาษาไทย
พา
เลย
พาเอาพู
สับปะรดเพิ่งทำไป โอ
ชาพู
้ ยทั้งพ่อทั้งลูก
Saparot.
ชาพู
Okan unuttun mu lan Saparot'u Okan?
Sen nasıl anlatıyorsun?
Saparot. Tamam da ben Tayland'a gitmez olalı kaç yıl oldu?
Tayland değil. Yiyorduk ya.
อ้าวหนึ่งสองสาม
Apple.
Koy,
Maçay.
coconut.
Kokonat.
ภาษาไทย
Coconut. Oh.
ตกภาษาไทยทุกคนเลยค่ะ
Ee,
Pineapple.
Maçay.
มะพร้าว
มะพร้าว
เออ มะพร้าวไหนพูดสิ
มะพร้าว
Maprao.
ไอ้อกเพียวคันพูด
มะพร้าว
มะพร้าว
Maprao.
พร้อมยัง พร้อมยังครับ
ของครับ
โอเคให้แม่โอเค
Bak bu. Bak benim takımıma geçti ama.
<laughs> Baba bilemiyor değil mi?
อ้าวหนึ่ง หนึ่งสองสาม
Durian.
ภาษาไทย
Oh yeah.
น้ำ
หนาม
ดูเดียน
Durian neydi ya o?
Durian.
อ่า พี่โอคานได้ทุเรียน
Durian.
อาคารให้มาเดา
Türyen.
ทุเรียนภาษาไทย
Tu D yerine tu diyorsun.
ดูเรียน ภาษาอังกฤษ
อาคารให้มาเดา
Ha.
อาคารให้มายัง
Hayır, hayır vermem puan.
<laughs> Gel sen benimle gel. Ben vereceğim puan sana. Ben vereceğim gel. Bütün puanlarım senin olsun gel.
İkisi.
He know I not get any point.
Ama puan.
<laughs> So you ask point from Okan. He go this side.
พร้อมยัง แมทพร้อมยัง
พร้อมครับ
หนึ่งสองสาม
ชลบุรี
Linci. Linci.
ลิ้นจี่พี่โอคันชนะ
อาคารให้แม่อีก
ทำไมไม่ไปอยู่ทีมบาบ้าล่ะลูก
วันยังโอเคอยู่
แล้วไม่รักบาบ้าหรอครับ
Ab,
Baba bak seni sattı.
e bak, he?
ไม่อยาก
<laughs> Sattı seni baba. Sattı.
อ่าต่อไปอ้าวหนึ่งสองสามแม่ดูแม่ดู
กล้วย
Sapalot. Koy.
กล้วย
โอ้โหแต่ละคนก๊อปกันเป็นแถวเลย
บานาน่า บานาน่า
กล้วยกล้วย
Banana.
กล้วย
เดียวคันตอบถูกอีกแล้วโอ้โห
ใครให้แม่จังเนี่ย
Puanımı vereceğim sana. Ben kazandım.
อ่ะ
<laughs>
ฉันแชมเปี้ยน
Türkçe söyle.
Sevmiyor musun beni? Niye?
อ่าต่อไปแม่ดูหนึ่งสองสาม
แตงโม
อุ้ยแม่ได้
<laughs>
แม่ได้ด้วย
Okan gel. Gel oğlum ben puanımı vereceğim sana. <laughs> You know I don't have point. <laughs>
แตงโม
แตงโมแม็กเก่งมากแม็กได้หนึ่งหนึ่งคะแนน
อันนี้แตงโม
เออแตงโมอ่ะนั่งลงนั่งลงเร็ว
Bir.
Gel gel.
แตงโม
<laughs>
แตงโมแม่ชนะโอเค
ต่อไป
แม่ก็ให้โอเคโอเคแม่ให้
Ateş takışı falan diyor bak.
แม่ให้โอเคแล้ว
Bana bir tane vermiş, verecekmiş.
Ha.
Ben de ona dört tane verecekmişim.
<laughs>
เอาหนึ่งสองสาม
Papaya.
ไทยไทย
ให้แล้วใช่ไหม
Papaya.
ไทยไทย
Petya.
พัทยา not พัทยาสิ
แตงโม
ไม่ใช่อันนี้ก็แตงโมมะละกอ
มา แจกกบ
Biz nereden bilelim?
มาแจกกบ
มะ
Honey, we are, we are not
มาแจกก
free profession.
บ มาแจกกบ
สรุปนะคะสามคนนี้แบบว่า
<laughs>
Vay!
Uh, no, I don't want to get point because of I want kids
โอ้
take point to go.
I see only you quiet.
น้ำ
<laughs> Oh Matt even
Why I quiet? Ask me why.
why?
Because of I want my sons get points.
โอ้
Otherwise they gonna cry.
Best.
Değil mi oğlum? Not cry.
Ben neden olayım ya?
Değil mi oğlum? Ha?
Ben neden olayım ya?
Ha, gördün mü? Onlar bilsin diyorum ama bilemiyorlar öyleyken.
มากับแม่แต่
Bildik ya, ben kazandım.
ใครชนะใครชนะแมทใครชนะลูก
แบกขนาด
Papaya. Abi şuna.
ไม่ใช่อาบีเหรอด้วยกันใช่ไหมด้วยกันอ๋อด้วยกัน
Hı.
Tamam, ben bir tane şey soracağım size.
มันมีใครมาเสียง โอคันก็ให้แม่โอเคโอคันให้แม่มันก็ให้แม่
Al.
ก็ให้มาไม่กับมามาก็ให้มาไม่กับโอคันโอเคโอเคโอคันจะให้อันนี้กับมันนี้
Dur. Bu ne?
Barakuda.
No. Thai.
ปลาอะไร
Bu ne Okan?
ปลา
Maçay. Maçay bağ.
ปลาอะไร
Bağlaya.
ปลาอะไร
Fish.
Ha?
İşte.
ปลาอะไรลูก
Maçay. Okan ne?
กี้
ปลาหมึก
Maçay.
ปลาหมึกอะไรมั่ว
Basak.
ปลาสาก
Yes.
อุ้ย
Sak.
Pastel.
รู้อยู่ตัวเดียวปลาสากกับปลาสลิด
Hmm.
Aynen.
มาแล้ว
กับปลากระป๋องอะ
มานี้
Aynen.
<laughs> Tamam.
มีปลาหมึกด้วย
Ah. Bu ne?
บด
Meçay.
เท
Meçay.
ภาษาไทย
Bak ne bu?
บดบด
แลทะเลอ่ะ
Meçay.
บด
คืออะไร
Oğlum bu ne biliyor musun?
Ne?
Lığa lığa.
เรือ Bak çok bilmiş konuşuyor bak.
Yes. Gördün mü? Ee, your father speak Thai
Anca zaten balıkla ilgili bir şey sor.
very very good normally.
Anca balıkla ilgili bilirsin.
อ่าอ่าอ่า aynen aynen
Anca balık.
Tamam, balık. And also I show you.
Hadi.
Ice.
Ee.
Kola. Ice.
Cips. Kola. Kilit.
Ice. Ice, ice, ice.
อ่ะ
Ah.
Elephant.
ตัวอะไรแมท
ช้าง
Çang.
<laughs> แมทโน
Çak. Aferin.
อามันช้าง
Çang building smart. ครับทุกคน
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้
ทุกคนทุกคนชอบ
ถ้าถ้าทุกคนชอบกินนี้
ชอบคลิปนี้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้
ก็ขอให้กดไลค์
โกโก้คอยไลค์
ชอบ
<laughs> like like a Chinese. What? What?
ก็ขอ
<laughs>
ก็ขอให้กดไลค์
Coco, Coco,
ก็ขอ
Coco, got,
ให้กดไลค์
I got like, Coco, I got like. <laughs> Coco, I got like.
เป็นกำลังใจ
Banglaman Jai, Banglaman Jai,
เป็นกำลังใจ
Bang, Bang, Banglamang, Banglamlang Jai.
เป็นกำลังใจกำลังใจ
Ha. เป็นกำกำลังใจ
เป็น
เป็นกำลังใจ
ให้พวกเราด้วยนะครับ
ให้พุทไลนะครับ
ให้พวกเรา
ให้ให้พวกเรา
ด้วยนะครับ
ด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืม
อย่าลืม
แล้วก็อย่าลืม
กด
กด
subscribe
กด
subscribe
ไลค์
มามิ
กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
กด subscribe
แล้วก็อย่าลืม
แล้วก็แล้วก็อย่าลืมกด subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
แล้วก็กดกดกระดิ่งแจ้งอย่าลืม
เอาคันดู คันดูคันดูนะ
แจ้งเตือน
แจ้งเตือน
เพื่อไม่ให้พลาด
เพื่อน
เพื่อ
เพื่อ
เพื่อไม่ให้พลาด
เพื่อไม่ให้พลาด
คลิปหน้า
คลิปหน้า
ของบ้านไร่ตุรกี
ของบ้านไร่ตุรกี
ด้วยนะครับ
ได้นะครับ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
พวกเรา ขอลาไปก่อน พวกเราพวก
พวกเรา
พวกเราไป
พวกเรา
ก่อน
ขอลาไปก่อน
พวกเราไป
พวกพวกเราโกเราบะโคน
สวัสดี
สวัสดีคร
ครั
บั
บ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย
ย ส่งจุบแล้วส่งจุบแล้วส่งจุบ